สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ้านดนตรีคีย์บอร์ด คนรักดนตรีทาง YouTube Channel แล้วก็ทาง Facebook นะครับผม วันนี้ก็เอาเจ้า Casio CTK ห้าพัน นะครับ ห้าพัน มาแนะนำวิธีการทำเกี่ยวกับเขาเรียกว่า Rhythm Edition นะครับ หรือว่าการปรับเปลี่ยนแต่งจังหวะนะครับ เปลี่ยนกลองเปลี่ยนเครื่องสายต่างๆนะครับ ซึ่งเจ้ารุ่นนี้ก็ทำได้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็ยังมีพิเศษในการทำ sampling นะครับผม ซึ่งเราก็ sample ลงไปให้แล้ว สามสี่ เสียงนะครับ ส่วนวิธีการ sampling ถ้าท่านอยากจะ sample เพิ่ม ก็มีคลิปหลายอาจารย์นะครับ เป็นคนแนะนำไว้นะครับผมนะฮะ ก็ให้เข้าไปดูตรงนั้น วันนี้ผมสำรวจแล้วว่าคลิปที่ทำเกี่ยวกับการ Edition Rhythm นี้ยังไม่มีใครทำมากนะครับ ก็เลยมาแนะนำให้ท่านทำเผื่อว่าท่านซื้อจากทางร้านไปแล้ว อยากจะไปลองฝึกทำฝึกแต่งจังหวะเองเคาะเอง พวกนี้ก็ทำได้เลยนะครับ อันดับแรกก็คือเราไปเลือกจังหวะที่เราต้องการอยากจะแต่งมานะครับผม อ่า ผม ผมจะเอาไปไว้ อ่า ที่ เอ่อ จังหวะ เอาหมอลำแล้วกันนะครับ นี่ครับ หมอลำนะครับ ผมไว้ไว้ที่แบงค์แปดนะครับ อ่า เดี๋ยวโทษที อ้าว เจ็ด แปด อ้าว หนึ่ง นี่ครับ อ่า รุ่นนี้ก็ได้แปดแบงค์นะครับผม อ่า นี่เป็นจังหวะซิ่งนะครับ ซิ่งก็ได้ลำเพลินก็ได้นะครับ เมื่อเราได้จังหวะมาแล้วก็มากด อ่า edit auditor ตัวนี้นะครับผม มันจะเรียงอยู่ สามสี่ ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มที่สามนะครับ รุ่น สี่พันสอง สี่พันสี่ สี่พัน นะครับ อ่า ห้าพัน ห้าพันสอง พวกนี้ครับ ใช้วิธีการเดียวกันหมดนะครับผม นะครับ ก็กดที่ปุ่มที่สามนะครับ หนึ่งครั้งนะครับผม กดแช่ไว้นะครับ มันจะขึ้นว่า ดี อาร์ เอ็ม Rhythm นะครับผม จากนั้นนี่เรามากดที่โทนครับ ปุ๊บ เราจะเห็นเลยครับว่ามันใช้กลองอะไรอยู่ เห็นไหมครับ มันใช้กลอง standard สองอยู่ เราก็มากดฟังครับ แล้วก็มากดบวกกับ กับลบอยู่ตรงนี้นะฮะ โทษทีนะครับ พอดีตอนนี้มันติดฟิล์มกันรอยนะครับ มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น อ่า เดี๋ยวผมจะลองนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปแล้ว อ่า เห็นไหมครับ มันจะ มันจะมีกลองหลายเบอร์อยู่นะครับ นี่ อ่า คือเราอยากเปลี่ยนกลองตัวไหนก็ได้นะครับ เปลี่ยน snare ก็ได้นะครับ นี่ครับ อ่า อ่า ผมว่าผมอยาก ผมอยากเอาอ่า Electric สองนะครับผมนี่ครับ Electric สองนะครับ แล้วก็กลับมา standard หนึ่งผมอยากเอากลองเบอร์นี้นะครับผม เมื่อผมได้กลองเบอร์นี้แล้วก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ทีนี้สังเกตว่าเลขหนึ่งมันกระพริบอยู่ไหมครับ ทีนี้ในรุ่นนี้มันมีอยู่สาม track นะครับผมสาม track น่าจะมีเบสแล้วก็กีตาร์นะครับอ่าผมจะลองไปเปลี่ยนเบสดูนะครับผมเรากดฟังก่อนก็ได้ครับ กดฟังก่อนก็ได้ อ่าลองดูเห็นไหมครับเมื่อเมื่อเราอยากเปลี่ยน track เนี่ยครับให้เรามากดปุ่มนี้นะครับ Part Select นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าไฟมันจะกระพริบมาแล้วนะฮะ มาหาหมายเลขสอง กดอีกทีนึงครับ นี่ครับ นี่ track ที่สามนะครับผม แล้วลองกดฟังดูครับผม ตอนนี้มันเป็นเบสอยู่นะฮะ กดโทนนะครับผม มันเป็น finger bass ลองเปลี่ยนดู เห็นไหมครับ ใช้วิธีการเดียวกันกับที่ทำกลองครับ เห็นไหมครับ อ้าว เห็นไหมครับ ผมเอา อ่า ผมชอบ finger bass เหมือนเดิมนี่แหละ อ่า แล้วก็ย้ายไปหากีตาร์เลยครับ อ่า กีตาร์มันขึ้นว่าคอร์ดหนึ่งโทนนะครับ เรากดโทนดูว่ามันใช้คอร์ดอะไรอยู่ เป็นเปียโนอยู่นะฮะ เปียโนนี่ครับผม เราก็มาดูหมายเลขเปียโนครับ อ่า เปลี่ยนไปนะครับ อ่า เปียโนสองนะครับ มาดูนะครับ นี่ครับ เป็นกีตาร์ clean อยู่นะฮะ เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ เสียงนี้ก็เพราะนะฮะอ๋อดูนิ่มๆดีฮะ เนี่ยกดฟังได้ครับผม อ่า ชอบแบบไหนเราเลือกเราเลยครับ อ้าวผมชอบในอ่ากีตาร์คลาสสิกครับผม โอเค เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะต้องทำการ save นะครับ save ทำยังไงนะครับผม ก็ไปกดที่ อ่า exit นะครับ เบอร์เก้าก็ได้หรือ enter ก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ มันจะถามก่อน กดเลยครับ โอ้ มันแน่นเหลือเกิน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกดเบอร์เจ็ดก็แล้วกัน กดลำบากนะครับ ไม่เป็นไรครับ มากดที่ตัวนี้ก็ได้ครับ หรือ exit ก็ได้นะครับ ปุ่มออกครับผม เดี๋ยวมันจะถามให้ save ครับผม ปั๊บ เห็นไหมครับ นี่ครับ มันจะถามให้ save save ไหมเห็นไหมครับ อ่า นะครับ ถ้ามันกดลำบากก็มากดที่ปุ่มปุ่มเดิมนะครับ Rhythm Select นี่เหมือนเดิมนะครับผม save ปุ๊บก็กด yes เลยครับผม นี่ yes ก็คือปุ่มบวกครับ เห็นไหมครับ มันจะเด้งมาครับว่าเป็นซิ่งศูนย์หกใช่ไหม หรือเราจะไปไว้ที่ทับที่ตำแหน่งอื่นก็ได้นะครับผม อ่า ผมบอกว่าผมจะเอาไว้ที่ตำแหน่งเดิมก็คือ สองศูนย์หก ก็กด enter เลยครับ replace ไหมอ่า จะทับของเก่าไหม yes นะฮะ เรียบร้อยครับ อ่า complete แล้วนะครับ อ่า ก็ฟังดูครับ เห็นไหมครับ อ่า เราก็ได้จังหวะที่เพราะขึ้น เห็นไหมครับ เพราะขึ้น อ่า เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้จังหวะใหม่กลองใหม่นะครับ เสียงกีตาร์ใหม่ เสียงเบสใหม่นะครับ แล้วแต่ อันนี้ก็คือวิธีการทำ edit rhythm นะครับ ของเจ้า Casio พวกตระกูล สี่พัน สี่พันสองร้อย สี่พันสี่ร้อย ห้าพัน ห้าพันสองร้อย พวกนี้นะฮะ ที่มีระบบ sampling แบบนี้นะครับ หน้าตาปุ่มเขาจะคล้ายๆกันเลยครับ ก็สามารถเข้ามาแก้ไขเพิ่มอรรถรสความสนุกสนานได้นะครับสำหรับลูกเล่นของเจ้า Casio CTK นะครับผม สนใจอยากได้ CTK ห้าพัน หรือทุกซีรีส์นะครับของตระกูล Casio ติดต่อบ้านดนตรี ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ห้า บริการรับส่งทั่วไทยครับ คีย์บอร์ดทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ